ควงคุณวิทย์แถลงข่าว ยังไงคะกับหน้าใหม่พี่วิทย์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ จำไม่ได้เลยตอนนี้ใช่
หน้าใหม่ผมเหรอ ก็ happy นะ
ค่ะ
happy มาก happy มาก ขอบคุณพี่ปิ่นครับขอบคุณ
อืม ยินดีค่ะ
ที่ มอบสิ่งดีให้กับผม หลังจากที่ดูหน้าตัวเองมานานพอสมควรนะ
ค่ะ
ก็คิดมานานอยู่เหมือนกัน เพราะว่า เอายังไงดี แต่พอได้ปรึกษากับพี่ปิ่นแล้วก็ เอาวะ
แต่จริงๆเหมือนเคยลั่นวาจาว่าจะไม่คิดที่จะทำศัลยกรรมแล้วทำไมเราถึงแบบตัดสินใจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยมีความคิดที่จะทำศัลยกรรมเลยในหัวเพราะว่า
ค่ะ
ไม่รู้สิมันเหมือนกับ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาด้วย
อืม
เพราะว่า ไม่ว่าจะ โบท็อกอะไรนู่นนี่นั่นไม่เคยคิดไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่ทำเลย
ไม่เคยเลย มีแต่ทาครีมตอนอาบน้ำเสร็จเฉยๆ แต่ว่าพอดูหน้าตัวเองนานๆเข้า เอ๊ะมันก็มีริ้วรอยนะ มันก็บ่งบอกถึง วัยที่มันเริ่ม หย่อนยานไปอะไรอย่างเงี้ย
คือเรารู้สึกด้วยตัวเอง
ยังไม่หย่อนยานค่ะหย่อนนิดหน่อยยังไม่หย่อนยาน
หย่อนนิดหน่อย <laughs> ก็
จริงๆตอนนั้น ที่พี่วิทย์บอกว่าไม่อยากทำเพราะอะไรครับผมที่ยังไม่ได้แบบว่ามาศึกษาอย่างเต็มตัวว่าอยากทำศัลยกรรมเพราะอะไรนะตอนนั้น
คือจริงๆเนี่ยคำว่าศัลยกรรมเนี่ย มันมีมานานแล้ว รับรู้มานานแล้ว แต่ว่า มันไม่เคยอยู่ในหัวเรา เพราะว่าเราเป็นผู้ชายแล้วเราไม่คิดว่า มันจะต้องทำอะไร แต่ ตา ที่มันมีถุงไขมันใต้ตาเนี่ยมัน ก็ทำให้เราถ่ายรูปหรือว่าเวลา ออกมาหน้าจอหรืออะไรเนี่ยมันจะดูมีอายุ ซึ่งพอเราไปดูเพื่อนๆหลายคนที่เขาอยู่ในวัยเดียวกับเราเนี่ย เขาทำไมดูดีกว่าเราเยอะเลยวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีความคิด นิดนึงว่า เฮ้ยถ้าเราทำเนี่ยมัน จะดีขึ้นไหมแต่ว่า ยังไม่ได้รู้ว่าจะต้องทำกับใครอะไรยังไงเพราะมันเยอะ สุดท้ายก็มาเจอพี่ปิ่น ก็ได้มาพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งจนพี่ปิ่นบอกว่าหมอเก่งที่นี่นู่นนี่นั่นนู่นนั่นอะไร ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็สมควรแก่เวลาแล้วนะเราก็ลองทำดู เสร็จแล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ใช่ไหมพี่ปิ่น
ใช่ค่ะใช่
จริงๆใน part ของพี่ปิ่นพอเขามาปรึกษาแล้วเราให้คำปรึกษาไปยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็เราจะปรึกษาเฉพาะปัญหาที่มีจริงๆที่เหมาะสมในวัยคือเขาว่าเป็นคนที่ยังดูดีอยู่จริงๆแล้วนะคะก็จะมีปัญหาแค่ในส่วนของตาล่างเนาะแล้วก็ตาบนที่หนังตามันตกลงมาปิดที่ไม่เท่ากันด้วย
อืม อืม
คิ้วกับชั้นตาใกล้กันแล้วก็เลยมีสอง part นี้นะคะเราก็เลยใช้วิธีการ ให้คุณหมอตัดถุงไขมันใต้ตาให้นะคะแล้วก็ยกคิ้วเพื่อให้ space ของคิ้วกับชั้นตาค่ะมันห่างกันมันจะมีความสดใสขึ้นชั้นตาก็จะกลับมาด้วยโดยที่ไม่ได้กรีดที่หนังตาบนเลยแล้วก็ดึง part นี้ไปหน่อยนึงเขาเรียกว่า mid face นะคะมันจะได้แบบยกขึ้นไปนะคะ ตรงส่วน part เนี้ยค่ะ
ก็คือทำใต้ตายกคิ้วขึ้น
สาม ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะ part ของหน้าแก้มข้างบนส่วนเดียวค่ะ
อืม
ตรง part เนี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับข้างล่างเพราะว่ายังดูโอเคมากๆอยู่ ไม่ได้ดึงหน้า
ก็คือผ่าบนอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะใช่ ก็เหมาะกับเขาเลยค่ะ
จริงๆพี่วิทย์ตอนที่มาปรึกษาแล้วเราเขาเรียกกังวลอะไรมากที่สุดกับการทำศัลยกรรมครั้งแรกของเรา
อืมก่อนที่จะทำเนี่ยความกังวลเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะทำที่ไหนทำกับใครอะไรยังไงพวกเนี้ย นี่คือสิ่งที่เรากังวล เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันเยอะมันเยอะจนเราไม่สามารถที่จะ ระบุลงไปได้ว่าเราควรจะทำที่ไหน ก็มีสอบถามน้องๆหลายคนเขาก็บอกว่าเออลองคุยกับพี่ปิ่นดู น้องๆที่อยู่ในวงการเขาบอกเออลองคุยกับพี่ปิ่นดูก็เลยได้คุยกับพี่ปิ่น แล้วก็ เออมันก็โอเคแล้วได้คุยกับหมอด้วยหมอเขาก็แนะนำคุณหมอก็เก่งคุณหมอก็แนะนำว่าเราควรจะทำ แก้ไขในสิ่งที่เราอยากจะแก้ไข หรือว่าจะทำอะไรยังไงก็ค่อยๆดูกันไป ในส่วนของตาหรืออะไรพวกนี้คุณหมอก็แนะนำให้ทำอย่างนี้อย่างนี้หลังจากทำแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าพี่ปิ่น ทำก็ทำ ทำก็ทำ
จริงๆเรากลัวไหมครับกับการผ่าตัด
คือ ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวมากเพราะว่าเคยไปโรงพยาบาลวางยาสลบเพื่อที่จะส่องกล้องลำไส้ มันไม่รู้สึกอะไรเลยตื่นมาก็คือจบ ก็เลยพอมีประสบการณ์ตรงนั้นบ้างพอมาทำตรงนี้ก็ เข้าไปก็หลับตื่นมาอย่างเดียวแล้วก็จบ
อืม
<laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะ
นี่กี่วันแล้วครับ นานยังครับผม
หนึ่งเดือนเนาะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนค่ะ
อืม
อ่ะสำหรับตัวพี่วิทย์เองพอมองกระจกแล้วมันพึงพอใจไหมแค่หรือว่ามันเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการไหมครับผม
มันอันดับแรกเลยก็คือ รอยหรือว่าไอ้พวกถุงตรงนี้มันหายไปหมดเลยแล้วตาก็ มีชั้นขึ้นจากที่เมื่อก่อนมัน ตามันตกข้างหนึ่ง ก็ happy ฮะก็มันก็เปลี่ยนไปอย่างที่เราเห็นกันตอนเนี้ย แต่ว่า มันน่าจะโอเคมากกว่านี้ถ้ามันสัก 4-5 เดือนใช่ไหมพี่ปิ่น
ค่ะใช
อืม่
อันนี้ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วนะฮะ
เดือนเดียวเองครับ
หนึ่ง หนึ่งเดือนค่ะ
อืม
อย่างนี้ก็คือเพื่อนรอบข้างพี่วิทย์เองเป็นเหตุจูงใจที่ทำให้เราศัลยกรรมในรอบนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็จะลงตัวมากขึ้นค่ะ
ใช่แล้วด้วยเวลาที่มันเหมาะสมด้วย คือเราเองเราก็ สมควรแล้วนะ สมควรแก่เวลาแล้วนะอะไรประมาณนี้
อย่างนี้ไม่กลัว character หายเหรอคะเพราะว่าปกติแล้วพี่วิทย์ก็จะเป็นคนแบบเข้มเข้มดุดุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าความดุมัน
เออ ค่ะ
เป็นคนหวานไป
หายไปแล้วนะฮะ
เอามันหวานใช่
แล้ว
มันหวานอะไรเงี้ยค่ะใช่
ไหม
ยังเหลือหนวด
กลายเป็นว่าไม่ดุเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังเหลือหนวด
ก็ คิดว่ามันคงต้องเปลี่ยนอ่ะผู้จัดละครต่างๆก็คงต้องเปลี่ยนให้พี่ไปเล่นเป็นพระเอกแทน
เออ
เออ ผู้จัดได้ยิน
ไม่ ได้เป็นพ่อพระเอกนะเป็นพระเอกเลยนะ
อืมอื
มันแล้วมันจริงไหมครับพอผู้จัดเห็นหน้าใหม่แล้วแล้วรู้สึกแบบ
ม
ยกเลิกบทเก่าอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอฮะ
ก็ มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เพราะว่าหนวดยังมีอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าโกนหนวดนี่ไม่แน่นะ
อื
อาจจะเป็น
ม
จริงๆพี่วิทย์
สายเกา
จริงๆพี่วิทย์กลัวไหมครับด้วยความ character ที่คนจำว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการจนวันเนี้ย
ภาพจำของเรา
ต้องเป็นเนี่ยคือพี่วิทย์แต่พอณวันนี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มดูเด็กลงอย่างเงี้ย มันรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ยังไม่ได้รู้สึก
หนูถึงไป
อะไรมากตรงนั้นเพราะว่า ในตัวของละครเนี่ยมันก็เรื่องเก่ามันก็จะจบไปมันก็เป็นเรื่องใหม่ขึ้นมา
แป๊บนึงก็ได้ครับผมเดี๋ยวก่อนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนให้พี่วิทย์โทรครับพี่วิทย์รู้สึกไง character พอมันเปลี่ยนไปภาพจำที่เคยจำมาแล้วมันเปลี่ยนไปตรงนี้มันมีความกังวลต่องานเราต่อ
เออเออ
มันจริงๆมันก็ไม่ได้เปลี่ยนมากอ่ะมันแค่
อืมอืมอืม
ตามันชัดขึ้น แต่พอ ผ่านไปสัก 4-5 เดือน3 เดือนอะไรพวกนี้มันก็จะชินตาไปเองแต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนถึงขนาดที่ว่า แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเลย
อืม
ก็เพียงแต่ว่ามันริ้วรอยหรือพวก อะไรที่มันไม่ต้องการเนี่ยมันก็จะหายไป แต่ว่าในตัวละครเนี่ยคือละครเก่าๆมันก็ถ่ายจบไปหมดแล้ว
อืม
ก็ถ้าจะเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ด้วยหน้านี้เลย
อืมก็คือ
อืม
continue ก็คือเป็นหน้าใหม่ตั้งแต่เรื่องที่รับล่าสุดเลย
ใช่
ไม่มีเรื่องค้างที่ถ่ายไว้ใช่ไหม
เออ
ไม่มีไม่มี
จริงๆกังวลไหมครับกับงานที่มันจะเข้ามาหลังจากนี้
ไม่รู้สึกอะไรเลยไม่กังวลอะไรตรงนั้นเลย
เพราะว่า character มาจาก inner ข้างใน
ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ก็คือไม่ใช่ปู่โสมแล้วต้องเป็น
ต้องเป็นพี่โสม
พี่โสม ก็คือปู่โสมเป็นตำนานแล้วตอนนี้ต้องเรียกพี่โสม
ต้องเป็นพี่โสมแล้ว
เอออย่างพี่ปิ่นครับพี่ปิ่นพอมาทำอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็ติดตามผลงานเขาเราจะต้องทำยังไงให้รู้สึกว่าให้ character ความเป็นพี่วิทย์ยังอยู่มันยากไหมกับตรงนี้ครับผม
อืม
คือ พี่คิดว่าคนก็ชื่นชมในผลงานเขาอยู่แล้วค่ะแล้ว character บุคลิก ไม่ว่าจะเป็น body บนหน้าหรือการ acting ต่างๆก็ยังเป็นตัวเขาอยู่ดีนะคะแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่แบบเป็นของของเขาก็คือหนวดไงคะหน้าก็ยังเป็นหน้าเดิมพี่มองว่าแบบ
อืม
มันเป็นแค่ปรับปรุงเนาะ
อืมอืม
ปรับปรุงในส่วนที่ร่วงโรย
อืม
มันเป็นแบบ
ก็คือฟื้นฟู
ฟื้นฟูขึ้นไปเฉยๆค่ะเพราะว่าแค่คนธรรมดาค่ะเขาก็ยังทำกันเลยนึกออกไหมคะก็ยังไม่ปล่อยให้แบบส่วนที่แก้ได้ก็ควรจะแก้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นดาราอะค่ะจะให้คนเห็นงานน่ะ นะคะจะให้คนเห็นเขาใน acting ต่างๆจริงๆแล้วอะค่ะการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะคะมันไม่จำเป็นต้องแบบแก่สมบทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เนาะ ค่ะ
คือจริงๆทุกวันนี้การทำศัลยกรรมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติเพราะว่าแม้แต่รูปที่ถ่ายมาเนี่ยมันยังต้องทัชอัพเลย
อืมอืม
ตาเตอที่มันร่วงโรยไปก็ต้องแต่งให้มันดูดีเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันก็ แทบจะ แทบจะไม่มีความแตกต่างอะไร แต่ถ้าเรา มาทำแล้วมันทำให้เราดูดีในชีวิตจริงด้วยก็มันก็เป็นสิ่งที่ดี
อืมแสดงว่าแต่
อืม
makeup ที่สกองไม่ต้องแต่งเยอะแล้ว
ไม่ต้องแต่งเยอะแล้ว
เออเพราะทุกอย่างมันดูตึงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่ต้อง อ่า
เออ
พี่ปิ่นเห็นผลลัพธ์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> พี่หญิงก็แบบก็ดีใจนะคะก็ถูกใจ
จากเห็นหน้าเดิมของพี่วิทย์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็แล้วเราก็ดีใจที่เราได้แนะนำในส่วนที่จำเป็นจริงๆแล้ว
อ่า อ่า
อืม
ก็ไม่หลอกตาด้วยออกมาก็ยังเป็น
อ่า
พี่วิทย์คนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือความสดใสความลุกยางขึ้นนะคะ
เออ
แล้วก็เห็นแล้วก็แบบตอบโจทย์จริงๆค่ะได้แก้ปัญหาอย่างถุงใต้ตาค่ะซึ่งเป็นปัญหาเห็นชัดๆเลยค่ะก็ทำแล้วมันจะเรียบอะค่ะ
อืม
นะคะคิ้วก็มีความห่างกับชั้นตาทำให้ ดูไม่กด คิ้วมันร่วงตกเร็วนะคะคนเราอะค่ะแบบธรรมชาติอะค่ะถึงเวลาเราก็เอากลับคืนขึ้นไปมันก็มีสเปซให้ระหว่างคิ้วกับชั้นตามันก็สดใส พี่มองว่า มันพัฒนาออกมาแล้วแบบดูกลมกลืนนะคะดูไม่หลอกตาเนาะ
ซึ่งจริงเลยรักสามารถกระชากวัยพี่วิทย์ได้ถ้าอยากเด็กสัก40ก็ได้
โอ้ยใช่ค่ะอาจจะเด็กกว่า40ด้วยซ้ำสำหรับน้องวิทย์นะคะแต่ทำได้ค่ะแต่ว่าก็มองด้วยว่าแบบอ๋อ
นะ
ยังไม่ทำ
ใช่เอาแบบในส่วนที่เป็นความเหมาะสม
ยังไม่ทำให้
เออ
ที่สุดก่อนนะคะจะได้แบบไม่แบบกระชากเกินไปนะ
อืม
เออ
ค่ะ
ซึ่งพอณวันนี้มัน1 เดือนมันโอเคแล้วพี่วิทย์มีอนาคตคิดไหมครับว่าเราอยากทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่าวางแผนไหมครับว่าเอออีกสักกี่ปีเราอยากทำอะไรตรงนี้หรือมีการปรึกษาคุยกับพี่ปิ่นหรือยังครับ
เพิ่มเติม
คือ พี่ปิ่นเนี่ยอยากจะให้ทำตอนแรกแต่ว่าพี่ปิ่นก็บอกว่าอย่าพึ่งเลยก็เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็คุณหมอด้วยเขาก็บอกว่าเอาปัญหาที่อยากจะแก้ก่อน ในอนาคตค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่า มันยังไม่มี ร่องเรื่องอะไรมากตรงนี้ แต่อีก 4-5 ปีข้างหน้า มัน ก็ไม่แน่ความคิดมันก็เปลี่ยนไปได้ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้
เหมือนวางแผน
<laughs> อาจจะแบบติดใจศัลยกรรมก็ได้นะคะ
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
อ่ะ จริงๆพี่ปิ่นมองว่าชายในวัยอายุเท่าพี่วิทย์น่ะส่วนมากเขาจะมาทำศัลยกรรมอะไรกันหรือว่าเขาจะกังวลในเรื่องอะไรกัน
เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ทำศัลยกรรมกันเยอะขึ้นจริงๆค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของตานี่แหละค่ะที่ตามันธรรมชาติหนังตามันตก
อืม
ไม่สามารถใช้เลเซอร์ใช้อะไรช่วยได้แล้วนะคะก็เป็นการตัดหนังตาออกไปนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณตาบนตาล่างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เรื่อง skin เลเซอร์ค่ะผู้ชายมักจะเป็นแบบ ดูแลเรื่องของผิวใช้ครีมอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีครีมก็ช่วยไม่ได้แล้วเพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมันเราสู้ไม่ไหว
อืม
นะคะก็ต้องเป็นการตัดส่วนเกินออกก็ตามแต่ละคนเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงแต่ในคนอายุประมาณเท่านี้ก็น่าจะมีประมาณ เท่านี้ค่ะแต่บางคนนี่ก็แก่เลยนะคะบางคนอายุ50นี่ก็แบบหุยหย่อนมากอะค่ะก็ดึงหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีผู้ชายหลายคนที่มาดึงหน้านะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบไม่ได้ว่า ใครวัยอะไรก็ขึ้นอยู่กับการดูแลมาก่อนตั้งแต่แรกอะค่ะ
อืม
นะคะ
อย่างเธอเลอรักมีนวัตกรรมอะไรที่รองรับคนวัย50ขึ้นไปบ้างที่รู้สึกว่า ไม่เจ็บไม่เหนื่อยไม่ปวดออกมาแล้วคือเปลี่ยนไปเลย
จริงๆ
ตัดหัวทิ้งไม่
<laughs> ตัดหัวแล้วก็ไปซ่อมก่อนแล้วค่อยมาติดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็จริงๆนวัตกรรมของเราก็เป็นการให้ยาสลบอะค่ะจริงๆพี่มองว่าตัวพี่เองเคยทำพวก เหมือนแบบ Thermage อะไรเงี้ยค่ะแบบรู้สึก โหเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ยมันเจ็บ
อืมอืม
ใช้เวลา
อะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแต่เวลาศัลยกรรมอะค่ะมันหลับไปเลย มันกลับกลายเป็นว่าขอให้พี่ทำศัลยกรรมจะดีกว่าให้ไปทำ Thermage Ulthera
ก็คือเจ็บแต่จบ
ใช่อะเจ็บแล้วจบจบจริงๆแล้วก็ไม่ทรมานในช่วง part 1 ชั่วโมงที่กว่าช็อตมันจะหมดอะ คือคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบพี่นะคะแต่ว่าพี่รู้สึกว่าแบบหืมแบบบางทีมันทรมานเหมือนกันตอนมันจืดเข้าไปโดนกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนที่เป็นเลเซอร์ตัวลึกๆอะค่ะ
อืม
ก็เลยจะบอกว่ามันจริงๆนวัตกรรมอะมันมีเรื่องของการให้ยาสลบที่ปลอดภัยจริงๆคนไข้ได้ยาสลบปุ๊บก็หลับ
อืม
ดีมากเลยอะค่ะ
ของผมนี่กี่ชั่วโมงนะ
น่าจะ6ใช่ไหมคะ
อืม
ทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้นสำหรับเคสพี่วิทย์
ประมาณ 6หรือเปล่าหรือว่ารวมดูแล
ดมยา
อะไรด้วยทุกอย่างทุก
อืม
step อะค่ะก็ทำหลาย part อยู่นี้
ตา
ตาล่าง
3 ชั่วโมง
ใช่ค่ะคุณหมอทำละเอียดมากค่ะแล้วคุณหมอจะเย็บแผลไม่เหมือนที่อื่นนะคะบางทีเย็บห่างขอบตาล่างนะคะแต่ของเราอะค่ะเย็บแบบ
คุณหมอทำละเอียดมาก
ข้างใน
ชิดแนวเลยค่ะชิดแนวที่สุดและเทคนิคการดึงหน้าของเราถือว่าล้ำมากนะคะ ปกติแผลเย็บจะอยู่หน้าหูเวลาดึงนะคะแต่น้องวิทย์ไม่ได้ไปถึงระดับนั้นนะคะแต่คุณหมอที่น่าจะซ่อนแผลเข้าไปในรูหูซึ่งไม่มีใครทำได้คือแกแบบทำดีจริงๆค่ะ
แต่นี่แทบจะไม่เห็นแผลเลย
พี่วิทย์ไม่ได้ดึงหน้า
ไม่ได้ทำ
part นี้ค่ะจะดึงแค่ส่วนตรงนี้ก็จะไปเก็บไว้ในหนังศีรษะ
คือ ถ้าชี้ให้ดูก็จะเห็นแต่ว่าไม่แทบจะไม่เห็นนะนี่มันจะอยู่นี่
ไปในหนังศีรษะ ใช่ตรงนั้นดึงคิ้วยกคิ้วค่ะ
ดึงเนี่ย ไม่เห็น
เดี๋ยวแผลจะจางลงไปอีกนะคะ
ใช่ แล้วก็มีตรงนี้
อย่างพี่วิทย์เตรียมรับแรงกระแทกตัวยังไงเพราะว่าหลังจากที่ทำเสร็จหลายคนก็รู้สึกว่า หน้าเก่าก็ดีอยู่แล้วทำไมถึงตัดสินใจ renovate ใหม่
หน้าเก่ามันดี หน้าใหม่ดีกว่า
อ๋อ
จบเลยค่ะคำนี้นะคะ
ยังไงบ้างมันเตรียมรับกระแสยังไงบ้างมันก็ต้องมีคนชื่นชมแล้วก็มีคนวิจารณ์
ก็ มันเป็นสิ่งที่พูดยากเพราะว่ามันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะฮะแต่ว่า
ขอโทษนะคะ เรื่องมันเหนียว
คือเรารู้ว่าเราต้องการอะไรซึ่ง มันคุยกับตัวเองมานานแล้วมันสมควรที่จะทำเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ย หน้าเรามันก็ยังต้องใช้ไปอีกหลายปี เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันหน้าเก่าเนี่ยคือยังไงยังไงอ่ะ มันก็เห็นถึงความรุ่งโรยของวัยอ่ะเพราะฉะนั้น เขาอาจจะไม่ชินตาด้วยมั้งถ้าผ่านไปสักครึ่งปี เดี๋ยวเขาก็ชินเองอ่ะ นั้นก็ไม่ได้ซีเรียสกับแรงกระแทกตรงนี้
ก็คือไม่ได้กังวลกับคำ
ไม่
วิจารณ์อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเราทำเพราะเรามีปัญหาไม่ใช่ทำเพราะว่าเราอยากหน้าเด็ก
ถูกต้องถูกต้องมันเป็นการแก้ไขมันไม่ได้เป็นการแบบ เปลี่ยนให้มัน ไปอีกหน้าหนึ่งอะไรอย่างเนี้ยซึ่งการแก้ไขตรงนี้มันก็ทำให้เราดูดีขึ้น อย่างเนี้ยอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือถุงไขมันใต้ตาเนี่ย
ค่ะที่คุณวิทย์บอกว่าที่น้องวิทย์บอกว่าส่องกระจกมานานแล้วมันไม่ใช่แค่แบบชวนวันเดียวถูกไหม
ถูกต้อง
บอกว่า คือดูกระจกมาหลายปีแล้วเอ๊ะจะยังไงดีใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ่า
อันไหนลองเอารูปแบบเทียบ
ค่ะ
อ่า มี before after ให้ดู
อ่ะพี่วิทย์อ่ะข้างๆหน้า
ยกขึ้นสูงนิดหน่อยโอเคนะ
แต่หน้าเก่า character ก็จะชัดกว่า
เออ เป็นภาพจำใช่ไหมเป็นภาพจำ
ใช่ อ่าใช่มันเห็นหน้านี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วไง
เออ
ก็คือไม่รับบทพ่อแล้วเป็นพี่พระเอกก็เอา
ต้องเป็นพระเอกอย่างเดียวตอนนี้
เอาพระเอกเหรอพี่ก็ไม่ได้
แต่รอสร้างเองนะ
เดี๋ยวพี่ปิ่นสร้างให้น
<laughs> เอาพี่ให้พี่ปิ่น
จริงๆสมมติว่าพ่อ
ะ
สร้าง
บุตรแบบดุๆอะไรก็มันดูไม่ดุแล้วก็ โอเคใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นพ่อลุงพ่อเลี้ยงไม่ได้แล้ว หมายถึงว่าถ้าดูอย่างเงี้ย
ไม่ได้ต้องดูทางหวานอย่างเดียวเลย
อยากให้พี่ปิ่นชี้ว่าตรงไหนบ้างที่มันเปลี่ยนไปจนเห็นได้ชัดหน้าปัจจุบันกับหน้าตรงนี้
อืม
ก็คือ <laughs> ไม่มีหมายจิ้มหมาย
ไม่เป็นไรชี้ได้เลย
ชี้ก็ได้ครับพี่วิทย์ไอ้พี่
ค่ะตรงนี้
ดูใต้ตา
ปิ่นชี้ได้เลยครับผม
แหละค่ะ ตาล่างแล้วตรงนี้ค่ะ ตาบนที่ถ้าดูจริงๆอะค่ะ ก่อนแก้ไขอะค่ะ ชั้นตาจะไม่มีแล้ว ทั้งจริงๆไม่มีทั้งสองข้างแหละแต่ข้างนี้ค่ะ
อืม
มันตกมากกว่า แล้วก็คิ้วกับชั้นตาขอบตามันใกล้กันค่ะนะคะ จะเห็นว่า ขอโทษค่ะ จะเห็นว่าแบบว่าพอมันใกล้กันปุ๊บนะคะ มันก็จะไม่สดใส เพราะว่า คิ้วมันตกแล้วค่ะ ก็ยกขึ้นไปชั้นตาก็มา ที่บอกอะค่ะ step มันควรจะเป็นอย่างนี้ มันไม่ควรจะตัดหนังตาไปเลย ถ้าคิ้วใกล้กับชั้นตา ถ้าตัดหนังตาไปเลยปั๊บ มันจะกลายเป็นว่า จะไปใกล้กับคิ้วยิ่งดูดุเข้าไปใหญ่เลยค่ะ หลักการที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ ถ้ายกคิ้วไปแล้วค่ะ นะคะสำหรับคนที่คิ้วใกล้กัน เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยตัด ถ้ามีส่วนเกิน <laughs> ถ้ามีส่วนเกินก็ค่อยตัดขอบคุณค่ะ
ของแถมก็คือริ้วรอยหน้าผากอะไรก็จะหายไปด้วย
นะคะ ใช่ก็จะดีขึ้นค่ะ
อืม
เพราะว่า คุณวิทย์นะน้องวิทย์ไม่เคยใช้โบท็อกอะไรช่วยเลยนะคะ เป็นคนแบบ conservative man มากๆนะคะ
หน้าสด
<laughs> ก็เลยมองว่า
เนี่ย ตาฝั่งนี้มันจะห้อย
ใช่แล้วตาล่างนะคะ
มันตก
ชัดเจน
อ๋อ
ใช่
ที่สุดเลย
ฝั่งนี้มันจะถูกใต้
ใช่
ใช่
ตาเยอะกว่า
แล้วถุงมันจะเยอะมาก
ใช่ใช่
ซึ่งส่วนอื่นนะคะ แบบว่ากรอบหน้าต่างๆก็ยังดีอยู่ค่ะ แต่ว่าพอถึงในเรื่องของปัญหาใต้ตาค่ะ เห็นไหม เวลาเราทำอะค่ะ ปุ๊บ เอาไขมันใต้ตาออกแล้ว ต้องเอาหนังออกด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเอาถุงไขมันใต้ตาออกค่ะ ถ้าไม่เอาหนังออกปุ๊บหนังจะย่น ก็ต้องมีการตัด
อืม
เราก็เย็บชิดขอบตาล่างมากๆเลยนะคะ คือเทคนิคพิเศษจริงๆนะคะ ก็จะดูไม่ออกนะคะ ก็ประมาณ part นี้แหละค่ะอย่างอื่นๆก็ยัง
วันนี้พี่วิทย์อยากจะบอกอะไรพี่ปิ่นหน่อยไหมคะ
ค่ะ
พี่วิทย์อยากจะบอกอะไรพี่ปิ่นหน่อยไหมคะ
ขอบคุณครับพี่ปิ่น
ด้วยความยินดี
รักจังเลย
<laughs> รักจริงหรือเปล่าคะ
<laughs> รักจริง
เห็นบอกว่าหน้าใหม่ก็จะเปิดตัวสาวใหม่ก็คือพี่ปิ่นใช่ไหมคะ
อ่า
อ๋อ
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
อ๋อ เราไม่บอกใครเนาะ
พี่วิทย์ค่ะพออัพหน้ามาแล้วมีแบบผู้จัดละครมาจีบเราบ้างหรือยังคะ
เรารู้กัน
ก็มันคืองานที่มันมีเรื่อยๆตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็คงไม่ได้ไปกระทบอะไรมากเพราะมันก็มาพร้อมหน้าใหม่เลยอย่างเงี้ย
จริงๆทำเพื่อแบบลองทำเพื่อที่จะรองรับงานใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะ
แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ อาจจะได้บทอื่นอย่างที่บอกไง
หรือเป็นว่าเบื่อบทแบบว่าต้องโหดๆแล้วอยากจะมา
มันหนีไม่พ้นอ่ะ มันหนีไม่พ้น
ยังไม่เบื่อ
แต่ถ้าหน้าหวานๆแล้วโหดได้ไหมคะ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปฝึก โหดแบบหวานเนี่ยทำยัง
อ่า
อ่
ไง
โหดโหดแบบละมุน
า
โหดแบบละมุน
แล้วอย่างพี่ปิ่นจะมีแนะนำอะไรพี่วิทย์ไหมถ้าจะต้องทำอีกเรารู้สึกว่าตรงไหนในส่วนใบหน้าพี่วิทย์ที่ ในสายตาของเราที่เราอยู่ในวงการนี้มานาน
ถ้าเกิดว่าในช่วง5 ปีนี้พี่ปิ่นคิดว่ายังนะคะยัง น่าจะยังคง firm อยู่นะคะ
อืม
ถ้าหลังจากนี้ไปถ้าเกิดอายุเยอะกว่านี้อีกนะคะเกิน5 ปีขึ้นไปนะคะก็น่าจะเป็นการ up lifting หน้าค่ะ ซึ่งบางทีมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆต่อให้เราดูแลดียังไงมันก็มีความหย่อนคล้อยคอ ตรงนี้กรอบหน้านะคะจะต้องเป็นประมาณนั้น
เป็นไปตามวัย
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ยังอาจจะ ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวจะตกใจคิดว่า
อืม ค่อยว่ากันอีก5 ปี
จริงๆพี่วิทย์กลัวไหมด้วยค่วามที่ก่อนหน้านี้เราก็เสน่ห์แรงอยู่แล้วเป็นหนุ่มรุ่นใหญ่ที่ใครๆหมายปองแต่พอเนี่ยหน้าเราเด็กดูแล้วดูหวานขึ้นมัน
<laughs> ใช
เป็นแต่ดีใจดี
ยังไงบ้าง
แย่แล้วสาวๆ
เออเป็นกังวลไหมก่อนหน้านี้เราก็ฮอตอยู่แล้วพอเนี่ย
มีสาวๆเข้าหาไหมคะ
<laughs> มีฮะมี
อ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ืม
ไม่ส่วนมากเขาจะมาถามเขาจะมาถามเพราะว่าเขาดู
อ๋อ
TikTok พี่ปิ่นเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว
<laughs> อืม
เดินไปถึง พี่วิทย์ขอดูตาหน่อยใส่แว่นไปบอกขอดูตาหน่อยขอดูหน้าหน่อยมันเปลี่ยนไปไหม
อื
แล้วบอกเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวมันยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่
ม
แสดงว่ายอมรับว่าเสน่ห์เราแรงขึ้น
ประมาณนึง
อื
เราจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง
ม
เวลาเขาเข้ามาแบบวีดวากรีดเรา
<laughs>
<laughs> ก็ ทำหน้าที่ไปตามมารยาทสังคมก็ต้องนั่นแต่ว่า เสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน เท่านี้เท่านี้
เออ
เท่านี้พอ
ชื่นชมได้ชื่นชมได้เออ
เออ
โอเคไหม อ่ะสุดท้ายเราอยากให้พี่วิทย์ฝากการมาทำที่นี่แล้วก็ให้พี่ปิ่นฝากถึงอะไรนะนวัตกรรมใหม่ของที่นี่เป็นยังไงบ้างอ่ะพี่วิทย์ก่อนครับ
ก็ อยากจะฝากบอกทุกคนที่ คิดอยากจะทำศัลยกรรมก็ คือ ตัวเราจะรู้ว่าเราควรจะทำอะไร เมื่อวัยมันพร้อมมันไม่ได้เดือดร้อนใคร ทำแล้วมีความสุขทำแล้วสบายใจ ก็ทำเถอะครับเพียงแต่ว่าพยายามปรึกษาหรือหาสถานที่หาหมอ ที่ น่าเชื่อถือ แล้วก็ทำเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพราะว่า เมื่อมันคุยกับตัวเอง หลายปีแล้วมันก็ควรจะสรุปได้แล้วล่ะถ้าคิดอยากจะทำเพียงแต่ หาที่ทำกับหาหมอให้ดีๆเท่านั้น มีอะไรก็มาคุยกับพี่ปิ่นได้
ด้วยความยินดีเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่ปิ่น
ก็
ฝากนวัตกรรม
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเราเองก็แบบ แนะนำคนไข้นะคะด้วยความจริงใจนะคะทำในส่วนที่ควรจะทำจริงๆเพราะว่าทำเกินไปความเสียใจก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือตัวเองทั้งนั้นนะคะก็ควรติดศัลยกรรมเสพติดศัลยกรรมฉันปีนี้ฉันสวยตรงนี้ขึ้นมาคนชมปีหน้า
อืม
เขาไม่ชมแล้วเพราะว่าหน้าเหมือนเดิมก็คือไปหาทำใหม่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกก็จะบอกว่าเตือนกันไว้ว่าศัลยกรรมตกแต่งช่วยได้แต่ว่าศัลยกรรมตกแต่งก็ทำให้เสียใจทั้งชีวิตได้นะคะแล้วก็ ในเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ คือโรงพยาบาลเลอลักษณ์เราจะพัฒนาตลอดค่ะไม่ว่าจะมีที่ไหนทำดีที่ไหนประเทศไหนเราก็จะส่งแพทย์ออกไปหาความรู้แล้วก็รวมทั้งเทคโนโลยีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ อย่างดึงหน้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดึง Advanced กลายเป็น High Smash เราจะไม่ได้ดึงแค่แบบไปหน้าหูแค่ไม่กี่เซนห่างไปไม่กี่เซนเราดึงไปถึงร่องแก้มอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของเลอลักษณ์จริงๆร่องแก้มก็จะตึงจะสังเกตว่าดึงแก้มบางแห่งส่วนใหญ่แล้วร่องแก้มไม่ไปด้วยร่องน้ำหมากก็ยังอยู่ผ่านไปมันตึงตอนบวมค่ะแต่ของเรามีนวัตกรรมใหม่ในการที่ดึงแล้วค่ะแก้มตึงถาวรนะคะส่วนเรื่องของ ตัดหน้าท้องต่างๆก็มีเทคนิคในการเย็บกล้ามเนื้อในการสร้าง sexy line ที่แบบแข็งแรงจริงๆแล้วก็ออกมาสวย firm นะคะแล้วก็ยังมีนวัตกรรมไม่ใช่นวัตกรรมใหม่ค่ะมีหัตถการใหม่ๆที่พวกตัดกระเพาะนะคะ เป็นงานตัดกระเพาะเป็นงาน
อื ม
sex change ที่เรา
อืม
up งานเข้าไปนะคะซึ่งกลายเป็นโรงพยาบาลที่ ถ้าจะนับแล้วนะคะพี่ปิ่นคิดว่าโรงพยาบาลเลอลักษณ์เป็นโรงพยาบาลที่มีหัตถการครบทุกอย่างตั้งแต่ศีรษะจรด body เท้าเลยถึงเท้านะคะแล้วก็ทุกๆเรื่องในบนใบหน้าและทุกๆเรื่องบน body ซึ่งหลายๆแห่งจะไม่มีนะคะค่ะแล้วก็ จะบอกว่าคือตอนนี้ค่ะถ้าถามถึงว่า น้องวิน่ะก็ถือเป็นดาราที่ให้เกียรติกับโรงพยาบาลพี่ปิ่นมากๆนะคะที่เข้ามาแบบน่ารักมากๆจริงๆ
อืมขอบคุณครับ
แบบน่ารักน่ารักที่สุดเลยน่ารักจริงๆนะคะแล้วก็เป็นดาราชายท่านแรกค่ะตอนนี้เราก็จะมีดาราชายนะคะที่มีชื่อเสียงค่ะที่จะตามเข้ามาทำอีกนะคะ แต่ขออุบไว้ก่อนนะคะว่าเป็นใคร
อืม
ก็คือฝากขอให้ติดตามนะคะผลงานของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ
ก็คือตอนนี้คือผู้ชายสามารถเข้ามาทำได้ถ้าอยากเหมือนพี่วิทย์ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวแล้ว
อืม
ใช่ค่ะผู้ชายก็ดูแลตัวเองนะคะ
ใช่
ก็คืออย่างที่บอกแหละผู้ชายต้องดูแลตัวเองให้ผู้หญิงเขาเห็นว่าเราไม่ใช่ไอ้แก่อยู่ที่บ้านเฉยๆ
เอ
อืม
ผู้หญิงก็อยากเห็นอะไรที่แบบดีๆบ้างไม่ใช่ผู้ชายจะให้แต่ผู้หญิงแบบ
เลิศตา
เออ
สวยอย่างเดียวนะถูกไหม
เออ เออ
ผู้ชายก็เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาตัวเองนะคะ
มาลดวัยหน้าอ่อนยาวได้ที่นี่
อืม
ใช่ค่ะมา อ่อนเยาว์ได้อย่างถูกต้องตามหลักการด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็น
ได้
skin laser เราก็มีเครื่องเลเซอร์ทุกอย่าง นะคะ ก็คือใครที่เหมาะกับแค่เพียง skin laser ก็ ต้องไปทาง part นั้น ใครที่แบบเยียวยาไม่ไหวแล้วก็ต้องมาทาง part ศัลยกรรมตกแต่งค่ะ
โอเคก็คือมาปรึกษากันก่อนได้
ปรึกษาก่อนด้วยความจริงใจค่ะ
ครับผมโอเค
แล้วก็ฝากบอกว่าที่จะพูดเสมอว่าเลอลักษณ์นะคะเราไม่ได้เปิดมาแป๊บๆ เราเปิดมาถึง 20 ปี อันนี้คือไฮไลท์ของเลอลักษณ์เลยนะคะ ไฮไลท์ของเราก็คือเราไม่ใช่แค่เพียงเป็นแฟชั่นเปิดเปิดเปิดกันมาที่หลัง เราเปิดมามากกว่า 20 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะ เราพัฒนาเทคโนโลยีเทคนิคการทำพัฒนาแพทย์ฝีมือต่างๆ คุณหมอแต่ละท่านทำงานแต่ละหัตถการมานาน มากๆนะคะ ก็เลยจะบอกว่าอันนี้เป็นจุดเด่นนะคะในการทำศัลยกรรมตกแต่งของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเป็นแพทย์จบเฉพาะทางด้วย พี่ปิ่นขอเสริมตรงนี้เลยว่าจุดเด่นของเราคือเราใช้แพทย์ 12 ปีจริงๆ เพราะว่าแพทย์เมืองไทยอะค่ะ 12 ปีมีแค่ทั้งหมดจบศัลยกรรมตกแต่งในเมืองไทยมีแค่100กว่าท่านเท่านั้น ยังเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอีกล่ะ ที่มาทำกันใน part ตามโรงพยาบาลหรือเปิดเองมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่ามีอยู่100กว่าท่าน แต่ว่ามาทำคลินิกเมืองไทยมี 20,000 กว่าแห่งมากกว่า 7-Eleven แล้วจะไปหาแพทย์เฉพาะทางที่ไหน แต่เลอลักษณ์ใช้แพทย์ 12 ปีหมดเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพทย์แบบไม่ได้จบระดับนี้เลยค่ะ ก็ก่อนทำที่ไหนก็อยากฝากน้องๆ ให้เลือกก่อนนะคะว่า แพทย์ที่เราสนใจอะค่ะ เป็นแพทย์เฉพาะทางไหมนะคะ โดยการเช็คเข้าไปว่า แพทย์ที่เราสนใจอะค่ะ แพทย์ชื่อแพทย์นามสกุลนะคะว่าอยู่ใน www.plasticsurgery.or.th ไหม มันเป็นประโยชน์กับน้องๆค่ะนะคะ จะได้เลือกแพทย์ที่ถูกต้องค่ะค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> มีออเดอร์มาไว้ก่อน <laughs>